สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาเจอน้องเจ้าไข่แล้วค่ะกับเที่ยวป่ะจ้าวขาพาไปนะคะคลิปนี้วันนี้น้องเจ้าขาจะพาเพื่อนๆมาอยู่ที่งานนี้เลยที่เขาบอกว่าเป็นสมุทรปราการเคาท์ดาวน์ 2026 ล่าสุดเลยจ้ะทุกคนจ้ะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศกันนะคะว่าเป็นยังไงนี่แค่ข้างหน้างานก็คือไฟจัดเต็มมากทุกคนจะบอกว่าคนเยอะมากนี่ขนาดวันนี้เป็นวันแรกนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะไปดูกันเลยนี่เป็นไงเจอน้องมัสคอต Christmas ด้วยทุกคน
ลงนะครับลงแฮชแท็กเรียบร้อยนะฮะเรียนเชิญโต๊ะด้านข้างลานสโนนะครับเรามี
จะบอกแค่ทางเข้าก็สวยแล้วทุกคน น่ารักไหมคะ
ของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆมอบให้นะครับ
นี่เพื่อนๆคนไหนนะคะกำลังหาที่แบบว่าเขาดาวนะมาเขาดาวที่นี่ได้เลยไฟจัดเต็มมากจะบอกว่างานมีหลายวันมากค่ะทุกคนก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 24 ธันวานะคะ ถึงวันที่ 4 มกราค่ะทุกคนค่ะจะเป็นในส่วนของถ่ายรูปนะคะ
2026
นี่ใครนะกำลังหาที่เที่ยวที่กำลังจะแบบเขาดาวคุณมาที่นี่เนี่ยเชื่อว่าถูกใจแน่นอนเพราะตรงนี้จะเป็นส่วนของ photo booth นะคะคุณแม่ก็คือจะเป็นแบบว่าใครชอบถ่ายรูปมาได้เลย เธอดูดินี่มีบอกท่าให้ด้วยนะคะ เช็คภาพได้เลยนี่บรรยากาศแสงสีนี่คือจัดเต็มมากเป็นไงมีมาสคอตนี่ก็คือแบบ friendly สุดๆนี่ตังไม่พอนะคะ เดี๋ยวดูหิมะทุกคนหิมะนะคะคือโปรยก็แบบจัดเต็มมากค่ะทุกคนค่ะนี่ดูดิตรงนี้ถูกใจแน่นอนเพราะว่าตรงนี้มีหิมะเทียมด้วยค่ะทุกคนน้องๆชอบมากแล้วแถมมีทรายขาวด้วยนะคะทุกคนนะดูดิอ๋อลืมบอกเลยจ้ะตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดท้ายบ้านนะคะ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศคร่าวๆจะบอกว่างานนี้ครบเลยไม่ว่าจะเป็นงานไฟแสงสีเสียงของกินก็เยอะเดี๋ยวเราไปดูกันนะจ๊ะจะบอกหิมะปล่อยแบบเยอะมากนะทุกคนน้องๆเนี่ยชอบและถูกใจมากเลยบอกเลยว่าเหมาะกับทุกสายไม่ว่าจะเป็นเซลฟี่สายกินก็ถูกใจนะจ๊ะเป็นไงจ๊ะทุกคนบอกเลยว่าหิมะนี่จัดกันแบบจุกๆนะจ๊ะนี่แค่วันแรกค่ะ บอกเลยว่าจัดเต็มแค่วันแรกก็คือคนเยอะคนแน่นแล้ว แล้วบอกเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋าว่าตลาดท้ายบ้านนี่ไม่ธรรมดาค่ะตั้งแต่วันที่ 24 ใช่ไหม24 ธันวาทุกคนและถึงวันที่ 4 มกรานะคะ งานนี้จัดกันแบบยาวๆเขาจะชื่องานว่าสมุทรปราการเคาท์ดาวน์ 2026 นะคะ บอกเลยว่างานนี้มันจะควบกันนะคะ ระหว่าง Christmas กับเคาท์ดาวน์ปีใหม่นะคะ บอกเลยว่าแบบแหมใครกำลังหามุมถ่ายรูปนะคะ หรือว่าอยากเคาท์ดาวน์ที่ไหนเนี่ยที่นี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่อยากจะแนะนำนะจ๊ะอันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศคร่าวๆกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็คือไฟเฟยจัดเต็มมาก แล้วก็ไม่พอนะคะ ก็คือมีมุมให้นั่งทานกันด้วยนะทุกคนจัดเต็มมาก ของขายของกินเยอะนะคะ ร้านเนี่ยคือแน่นเลยแหละ นอกนั้นก็คือเดี๋ยวเราจะพาไปอยู่ส่วนของเวทีนะคะ จะบอกว่า Christmas เขาจัดเต็มนะเซนตรงซานต้านี่ก็คือมาครบนะทุกคนนะนอกนั้นก็คือแบบว่าต้นคริสต์มาสก็มีด้วยบอกเลยว่าไฟเนี่ยคือเยอะมากมุมนั่งทานมีเยอะแยะของกินก็เยอะนะคะ สมกับคำว่าตลาดท้ายบ้านจริงเพราะของกินเขาเยอะนะคะ ใช้คำว่าตลาดได้เลยแหละ อันนี้ก็จะเป็นมุมต่างๆนะคะ ทุกคนนะคือสามารถมานั่งชมการแสดงได้นะคะบรรยากาศเป็นไงคนเยอะมากเห็นไหมบอกแล้วคนเยอะจริงค่ะของกินก็เยอะเดินกันเพลินเลยแหละ อันนี้ก็คือจะเป็นส่วนของด้านหน้าเวทีแล้วนะคะ นี่เป็นไงดนตรีสดสุดยอด นี่แล้วก็ก่อนที่จะมานี่ใช่ไหมเราเคยมาถ่ายคลิปที่นี่แล้วค่ะทุกคนเห็นเขาบอกนะว่าหลักๆเขาจะรวมร้านแบบเด่นๆดัง ๆของที่นี่นะทุกคนมารวมอยู่ที่นั่นก็คือร้านนี้เลยสวัสดีค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะข้าวหมกไก่สัมภาษณ์นี้นี่หนึ่งร้านอะไรจ๊ะนี่จ๊ะ
หวังบู่สมุนิเวศจากสาขาสมุนิเวศ
นี่โอ้ยของเด็ดของดังที่นี่เลยเนาะ
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
วันนี้มีอะไรขายบ้างคะแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อวันนี้เอาข้าวหมกไก่ข้าวมันไก่มาแล้วก็หมกไก่ย่างมันไก่ย่างมันไก่ทอด
โอ้น่าทานมากเริ่มต้นราคาเท่าไหร่จ๊ะ
ค่ะ อ๋อ50 บาทค่ะแล้วก็ไก่ย่างก็จะเป็น60 บาทจ้า
ตรงนี้คือโซนไหนเหรอคะนี่ค่ะได้มาถูก
ข้างๆเวทีอะค่ะ
ข้างๆเวทีนะคะอยากทานข้าวหมกไก่อร่อยๆหาร้านมาได้เลยนะนี่นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จ้าขอบคุณนะคะนี่ของกินเยอะมากอันนี้ก็คือข้าวหมกเลยนะแหมสีสัน
ร้านครับ
เจ้าของร้านเลยจ้ะ
แม่เป็นแม่เลย
สวัสดีค่ะมานี่เรามาอยู่กับเจ้าของร้านเลยทุกคนนี่ดู อันนี้ก็คือเป็นข้าวหมกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยหอมมากทุกคนใครชอบข้าวหมกนี่ถูกใจเลยเขาหุงเหมือนเอาไก่ใส่เข้าไปด้านในของข้าวเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้มันเข้าเนื้อมากเลยนะบอกเลยว่าหอมมากและตรงนี้มุมนั่งทานเยอะด้วยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่สุดยอดเลยป้าจ๋างานมันมีหลายวันเชิญชวนเพื่อนๆมางานนี้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
ค่ะเชิญเพื่อนๆนะคะประจำที่เคยแวะทานที่บ้านขอเชิญมาเที่ยวงานแล้วแวะมาทานที่นี่นะคะ
จ้าขอบคุณนะคะโอ้ยสุดยอดมาถึงแล้วทุกคนเขาบอกเลยว่านี่คือหนึ่งในร้านเด็ดค่ะนี่มีร้านเยอะแยะมากมายแต่เห็นที่เขาบอกก็คือจะรวมร้านที่เด็ดแถวๆนี้มาอยู่นี่หมดแล้วทุกคนเป็นไงข้าวหมกอยู่แค่ข้างๆก็คือหอมมากทุกคนอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะจ๊ะเราจะขาก็จัดไปเลยนะคะนี่ข้าวหมก3กล่องเลยจัดแบบจุกๆนะคะมาแล้วก็คือแบบต้องจัดแล้วนะบอกก่อนนะว่าเจ้านี้คือดังมากค่ะใครที่มาเนี่ยต้องมาทานที่นี่เลยนะบอกเลยกลิ่นหอมมากทุกคนมีการเคาะด้วยเป็นกิมมิคของร้านนะคะทุกคนนี่เห็นเขาบอกนะคะทุกคนนะว่าเป็นข้าวหมกไก่ข้าวมันไก่ปากน้ำเจ้าเก่านะบอกเลยว่ารับทำข้าวกล่องด้วยจะบอกว่าทานง่ายเลยนะเพราะเขาใส่กล่องแบบพร้อมทานนะคะทุกคนนะแล้วก็ราคาเนี่ยก็คือจะมี60 บาทแล้วก็เมนูน่าจะเป็นเมนูใหม่หรือเปล่าทุกคนก็คือจะเป็นข้าวหมกไก่ย่าง60 บาทเองค่ะทุกคนราคาดีมาก นี่ทำกันแบบร้อนๆเลยนะจ๊ะ เป็นไง มาไม่ทันไรนะของกินแล้วทุกคนอร่อยนะหวังบูสมุทรนิเวศนะคะทุกคนนะนี่ได้แล้วโอ้ขอบคุณค่ะโอ้แป๊บเดียวทุกคน <laughs> เต็มไม้เต็มมือแล้วทุกคนใครมางานนี้ไม่พอนะจ๊ะมีอันนี้ด้วยอันนี้คืออะไรเดี๋ยวเราไปดูจ้ะ
อ่ะ gift voucher นะครับ คนละ 100 บาท ทั้งหมด 5 รางวัลนะครับ แจกตั้งแต่วันที่ 24 ถึงวันที่ 4 นะครับ บอกว่ามาจากรายการเที่ยวป่ะจ้าวขาพาไป
ช่องเราซะด้วยไม่ธรรมดานะคะคุณขา
5รางวัลนะครับผม
นี่ขอบคุณนะคะนี่มากันเยอะๆนะทุกคน
ครับผมครับ มากันเยอะๆนะจ๊ะวันนี้จัดอลังการเลยไง
จัดอลังการเลยนะบางนะ
โอ้โหเก็บไปที่แต่
บางขออนุญาตบอกนิดนึงว่ามีของสะสมอะไรที่เอามาวางไว้หน้าร้านจัดร้านบ้างคะ
อ๋อ ก็เป็นพวกรถเด็กๆครับผมมีปิ่นโตเอกลักษณ์เลยครับผมถ้ามาร้านนี้สังเกตง่ายๆนะครับ
เยอะนะ
จะมีพวกปิ่นโตน่ะ
นี บอกเลยไม่ได้เห็นตามทั่วไปนะคุณโตจริงๆของสะสมแต่นี่แค่ส่วนหนึ่งถ้าไปร้านนะครบกว่านี้อีก
ปิ่นโต โตจริงๆครับผม ใช่ครับผม
นี่นะจ๊ะอย่าลืมมาใช้ gift voucher กันด้วยนะจ๊ะขอบคุณค่ะโอ้ gift voucher จัดไป5ใบจุกๆนี่แค่ต้นคลิปนะทุกคนมีสิทธิพิเศษจัดเต็มมากนี่แค่ส่วนหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปกันต่อ ชื่ออะไรคะ
ชื่ออุ้ยค่ะ
แนะนำร้านนิดนึงร้านมีเกี่ยวอะไรบ้างคะ
ก็ของเรานะคะเป็นบริษัทค่ะ ก็เปิดมาประมาณ 20 กว่าปีแล้วค่ะ ก็คือเราทั้งฟอกหนังนะคะ แล้วก็ผลิตและก็จำหน่ายค่ะในส่วนของเครื่องหนังค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋านะคะ เข็มขัดหรือว่าอ c เซสซอรี่ต่างๆ ค่ะ ที่ทำไปด้วยหนังปลากระเบนหนังงูหนังจระเข้ค่ะ
ร้านชื่ออะไรจ๊ะพี่จ๋า
ชื่อ IB Leather ค่ะ
นี่โอ้โหสุดยอดเลยเขายังถามนึงราคาเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่หรอจ๊ะ
ถ้าเป็นกระเป๋าเล็กค่ะ ก็คือหลักร้อยเลย แต่ถ้าเกิดเป็นกระเป๋าใหญ่นะคะ ก็ราคาก็เริ่มที่เกือบเกือบพันขึ้นไปค่ะใช่เพราะว่าเขาเป็นงานหนังแท้ค่ะ ก็เลยมีราคาค่อนข้างจะสูงนิดหน่อย
แต่มันหนังแท้เนาะก็ต้องเข้าใจแต่ราคาหลักร้อยย่อมเยาก็มีหลากหลายราคาเหมาะกับแบบทุกเพศทุกวัยเลยก็ดีกว่า
จ้ะแล้วก็สามารถ OEM ได้ก็คือรับผลิตได้ทุกรูปแบบเลยค่ะ เพราะว่าเรามีทีมงานดีไซน์ค่ะในการคัดสรรว่าจะเป็นอะไรเอ่ยหรือว่ารูปแบบกระเป๋าให้มีทันสมัย
เรียกว่าแบบ pre-order อะไรอย่างนี้ได้เลยขออนุญาตถามนิดนึงที่มาที่นี่เป็นครั้งแรกใช่ไหมจ๊ะความรู้สึกเป็นไงบ้างจ๊ะเห็นบรรยากาศงานเนี่ย
น่าตื่นเต้นมากค่ะ
ใช่ไหม
ไม่ว่าจะเป็นนะคะ แสงสีเสียงหรือว่าการจัดงานนะคะ ก็คือมีคนให้ความสนใจนะคะ
บอกพี่กันนิดนึงคืออยู่ข้างๆร้านหวังหมูใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะหนูอยู่ข้างๆร้านหวังหมูนะคะล็อกที่ 084 ค่ะ
นี่เดี๋ยวได้มากันเลยใครชอบเครื่องหนังนะจะถูกใจเลยนะจ๊ะขอบคุณนะคะ บอกเลยว่างานจัดหลายวันรีบๆมากันกระเป๋าโนงหนังนี่คือจัดเต็มนะมีทั้งหนังกระเบนหนังจระเข้นะคะ บอกเลยว่าถูกใจแน่นอนใส่เครื่องหนังกันเลยนะจ๊ะข้างหน้านี่คืออะไรเหรอคะพี่มันใหญ่จัง
เป็นหนังจระเข้แท้ค่ะ
จริงเหรอคะพี่โอ้โหจะบอกไม่เคยเห็นแบบปกติเราเคยเห็นแต่กระเป๋าหนังนะแต่ไม่เคยเห็นแบบหนังจริงๆที่ว่าให้เห็นเลยนะทุกคนนะจัดเต็มมากอย่าลืมมาเยี่ยมชมกันด้วยนะ มาต้องมาให้ถึงนะคะขอบคุณนะคะนี่นะทุกคนเป็นไงกระเป๋าหนังแท้เลยนะจ๊ะจากโรงงานเลยบอกก่อนนะว่าลดราคาด้วย 50% ด้วยนะจ๊ะมาเลยจ้าสวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรจ๊ะ
ตู่ค่ะ
ร้านก็คือร้านอะไรจ๊ะแนะนำนิดนึง
จริงร้านจริง ๆ คือร้านอยู่ตรงข้ามไทยบ้านซอย 14 ไทยบ้านคาเฟ่ค่ะ
จากคำว่าคาเฟ่นี่ต้องแบบมีขนมมีเครื่องดื่มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมีอะไรบ้างหรอแนะนำหนูหน่อยสิ
ก็จะเป็นบราวนี่กรอบมีปังกระเทียมค่ะ แล้วก็เนยหนึบ แล้วก็คุกกี้สิงคโปร์แครกเกอร์ทุเรียน แล้วก็บิสกิตสับปะรดค่ะ 35 บาทค่ะ3ห่อร้อย
มีอะไรแนะนำเมื่อกี้จ๊ะ
อยากให้พี่ได้ลองชิมบราวนี่
คนนี้นะคะ
ค่ะได้ชิมบราวนี่ได้เลยค่ะ
บราวนี่กรอบจริงๆทุกคนคือแผ่นน้องบางมากแล้วก็แบบกรอบแน่นอนนะนี่เดี๋ยวมาลองชิมกันเลยแล้วเหรอให้ฟังเสียงนะจ๊ะขออนุญาตนะคะ
ใช่ค่ะ
มันกรอบแบบกรอบอร่อยมากกรอบร่วนนะคะ แล้วตัวบราวนี่นี่คือมีความเข้มข้นกรอบแล้วมีอัลมอนด์ด้วย
ใช่ค่ะ
ล็อกที่เท่าไหร่จ๊ะบอกล็อกนิดนึงจ้ะ
B boy 077 ค่ะคนละครึ่งนะคะ
รับคนละครึ่งด้วย
ใช่ใครยังใช้ไม่หมดมาใช้สิทธิ์ได้เลยค่ะ ก่อนที่จะหมด
นี่ก่อนที่จะหมดนะ บอกเลยมาร้านนี้คุ้มมาจัดที่ร้านนี้เลยขอบคุณค่ะ นี่บอกเลยว่างานนี้ของอร่อยเยอะนะคะ มาสัมภาษณ์กันนี่สวัสดีค่ะ อันนี้ร้านชื่ออะไรอะจ๊ะพี่จ๋า
ร้านชื่อ400ข้าวขาววัวครับพี่
จ้าอุ้ยขายราคายังไงบ้างคะ
ถ้าเป็นร้านข้าว 90 ครับพี่ ถ้าเป็นกับชุดละ200 ครับ
นี่ขออนุญาตถามหนึ่งรสชาติร้านเราเป็นประมาณไหนจ๊ะ
ก็เป็นออกแนวพะโล้ครับพี่ ออกเค็มๆหวานๆนะครับ
โอ้ สุดยอดมากเลยล็อกที่เท่าไหร่จ๊ะพี่บอกหน่อย
A78 ครับพี่
สุดยอดใครนะคะ อยากทานข้าวขาวัวใช่ไหมจ๊ะพี่จ๋าสุดยอดเลย
ใช่ครับ
อันนี้มันคือส่วนเนื้อของส่วนตรงไหนเหรอคะมันดูน่าทานจากเหมือน
ตรงนี้จะเป็นเอ็นครับพี่เอ็นแก้วครับแล้วก็เป็นตัวขาวัวครับแล้วก็จะเป็นเนื้อน่องครับพี่
เอ็นเนาะ เนื้อน่องนะแล้วก็มีเอ็นแก้วด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยชอบมากทุกคนใครอยากทานข้าวขาวัวมาได้เลยนะจ๊ะบอกเลยว่าถูกใจแน่นอนขอบคุณนะคะ ขอย้ำอีกทีร้านชื่ออะไรนะจ๊ะ
ซีร้อนข้าวขาวัวครับ
นี่ชื่อนี้เลยอย่าลืมมาทานกันใครอยากทานข้าวขาวัวมาได้เลยขอบคุณนะคะ นี่โอ้โหสุดยอดเลยทุกคนนี่ เป็นไงของกินงานนี้จุกแน่นอน <laughs> นี่แค่สองสามร้านเนี่ยทุกคนแต่บอกเลยว่าน่าทานทุกร้านแน่นอนจ้ะนี่ทุกคนเขาสับโชว์กันเลยนะบอกเลยมันเปื่อยมากทุกคนดูดิ แหมใครนะคะกำลังแบบอยากทานข้าวขาวัวมาได้เลยงานนี้นี่พ่วงตรงอาหารร้านนี่เยอะนะเมื่อกี้ก็คือจะเป็นร้านหวังหมูใช่ไหมที่เป็น เขาเรียกอะไรข้าวหมกใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นซีรอสนะคะ ก็คือจะเป็นข้าวขาวัวทุกคนบอกเลยว่างานนี้รวมตัวของฮาลาลก็มาทานได้อิสลามทานได้ผู้ทานดีเลยแหละ นี่เป็นไงฉ่ำๆจุกๆให้เยอะมากทุกคน มีหลากหลายราคานะทุกคนเห็นเขาบอกว่าข้าวขาวัวก็คือจะ 90 บาทเนาะแล้วก็จะมีขาวัวผสมเนื้อก็คือ 90 เหมือนกัน แล้วก็จะมีแบบเป็นกับก็คือจะเป็น 200 บาทนะจ๊ะทุกคนจ๋านี่ราคานี้เลยราคาดีนะจ๊ะ นี่เป็นไงโอ้โหฉ่ำๆจุกๆ ใส่กันแบบล้นๆกล่องนะคะ บอกเลย นี่เป็นไงจะบอกว่าหม้อเขาใหญ่มากทุกคน เขาก็คือจะทำเป็นเขาเรียกอะไรอะสับๆใส่ในข้าวเลยนะโปะข้าวด้านบนนะพร้อมทานแล้วก็น่าจะมีแบบน้ำซุปแยกด้วยนะคะ โอ้โหฉ่ำๆบอกแล้วฉ่ำงานนี้ฉ่ำ <laughs> โอ้ยพี่เขาราดแบบน่ากินมากบอกเลยว่ายั่วยวนมากใครดูเนี่ย ดูตอนดึกไม่ได้แล้วหิว พี่อย่างเงี้ยเนี่ยพอ ขยับไม่ขยับเยอะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรเหรอคะ
ผมชื่อหอมครับผม
ค่ะพี่ชื่ออะไรเหรอจ๊ะ
ชื่อโนตค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามาขายเป็นอะไรคะพี่คะ
เป็นร้านข้าวซอยครับผม ร้านข้าวซอยขนมจีนน้ำเงี้ยวครับ
สุดยอดเลยน่าทานมาก อันนี้เป็นแกงอะไรเหรอจ๊ะ
อันนี้น้ำเงี้ยวปกติมีร้านอยู่ซอยอุนารีครับ
อ๋อสุดยอดเลยพี่ร้อนไหมจ๊ะ โทษโทษพี่ร้อน พี่บอกจะลวกแล้วถืออยู่ นี่นะอุ้ยมีผักคงผักเคียงเยอะมากเลยอย่างนี้ราคาประมาณเท่าไหร่อะจ๊ะ
ชุดละ60 บาท
ชุดละ60 บาทนะแกงมีอะไรบ้างเหรอจ๊ะ
ในแกงเหรอคะ
ค่ะมี
ตอนนี้ก็จะเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะอย่างที่เห็นนะคะ ก็จะมีซี่โครงหมูเลือดแล้วก็ดอกงิ้วนะคะ เป็นหลักเลยของทางเมืองเหนือ แล้วก็จะมีผักเคียงที่จะเป็นกะหล่ำปีซอยกับตัว
ถั่วงอกนะ
ถั่วงอก
อุ้ยจะบอกผักเคียงเยอะมาก อันนี้ล็อกเที่ยวไหร่จ๊ะพี่บอกนิดหนึ่ง
A061ค่ะ มาได้เลยใกล้เวที
ใกล้เวทีโซนเวทีนี่คือยังอยู่โซนเวทีนะทุกคนแต่บอกเลยว่าของกินเยอะมากนี่ดูดินอกจากมีไส้อั่วด้วยเหรอจ๊ะพี่
ไส้อั่วด้วยค่ะ
โอ้
ไส้อั่วจ้ะชุดละ80ค่ะ
ชุดละ80
ใช่ อันนี้ก็คือมาจากเชียงรายเลย
จริงเหรอ
สั่งตรงมาจากเชียงราย
โอ้ยช่ำๆจุกๆ อาหารเหนือถูกใจแน่นอนจ้ะทุกคนจ๋าขอบคุณนะคะ ค่ะมาริมาลองกันได้เลยนะจ๊ะ
ไว้แวะมาร้านของเมืองนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะนี่ให้ดูก่อนนะทุกคนก่อนเสิร์ฟนะบรรยากาศดีมากบอกเลย นี่กำลังเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนบอกเลยว่าพร้อมทาน <laughs> มาลองถ่ายบรรยากาศไปแล้วเรียบร้อย นี่นะคะเป็นแบบนี้เลยผักเคียงให้เยอะมากทุกคน นี่มีทั้งมะนาวนะคะ มีทั้งแบบผักกาดดองเนาะ นี่ โรยผักแล้วจ้ะทุกคนเป็นไงโอ้สุดยอดนี่เสิร์ฟแล้วจ้ะนำเสิร์ฟนำเสิร์ฟ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศส่วนของหน้าเวทีบอกเลยว่า joy มากจ้ะทุกคนจ๋าดนตรีสดฟินๆนะจ๊ะและของกินก็เยอะแบบบอกเลยว่าถูกใจสายแบบเขาเรียกว่าทานอาหารอร่อยๆบรรยากาศดีเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อจ้ะทุกคน อันนี้จะเป็นครัวสุรินทร์เนาะสายแซ่บก็มีซูชิก็มาค่ะงานนี้ นี่บอกเลยว่าของกินเยอะบรรยากาศดี ไฟเฟยนี่จัดเต็มมากใครนะกำลังแบบว่าอยากหามุมถ่ายรูปสไตล์ Christmas นะจ๊ะแม่บอกเลยว่าถูกใจแน่นอนเลย ตรงนี้นะคะจะเป็นกุ้งย่างแม่สมนะจ๊ะน้ำจิ้มคือแบบว่ารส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 เด็ดเลยจ้ะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะ มาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ แม่จ๋าแม่ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อแม่สมค่ะ
จ้าแม่ขายเกี่ยวกับอะไรบ้างบอกหนูหน่อยได้ไหมคะ
ปกติจริงๆแล้วแม่นะขายผลไม้ แต่เวลาเทศกาลเนี่ยแม่ก็จะขายพวกเนี้ยเนี่ยจ้ออ่างศิลา
จ้า
ของแท้ด้วยนะ
ราคาเท่าไหร่แม่บอกนิดนึง
เนี่ยแม่จะขาย ลูกละ25 บาท กล่องละ50กล่องละ100กล่องละ150จ้ะแล้วก็มีกุ้งกุ้งเราต้องไปเลือกคัดเอากุ้งที่สดๆนะ
อันนี้
เอาสดๆเลยจริงๆ
นี่ดิ้นๆเลยนะแม่
ใช่ใช่แม่ไปเลือกเอาเอง
เขาเรียกเป็นกุ้งที่แบบว่าเด็กๆประมาณ 17-18 อ่ะ
โอเคนั่นแหละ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 
เด็กกำลังเล่นเลย
ใช่ใช่ใช่
มีอะไรครับแม่
แล้วก็มีไส้กรอกหมูล้วนไส้กรอกข้าวแต่เป็นหมูล้วน
จ้ะแม่
เออถุงละ50 บาทลูก7ลูกจ้ะ แล้วก็มี ที่เยาวราชแท้เลยนะ
อุ้ยจริงเหรอแม่
จริงเมื่อวานแม่ไปซื้อถึงนู่นน่ะ
อุ้ย
ทั้งวันเลย
ไม้ละเท่าไหร่จ้ะแม่
20 บาทจ้ะยำให้ฟรี
ไม่อยากฟรีด้วยแม่
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างกุ้งเท่าไหร่จ้ะแม่
กุ้งมี200 300ค่ะ
นี่ร้านชื่ออะไรจ๊ะ
เออร้านผสม
ร้านนี่เลย
จ้า
ได้เลยล็อกที่เท่าไหร่จ๊ะแม่
อันนี้ของกุ้งมันเป็นเหมือนก็ล็อกแผงลอยเพราะว่ามันไม่เป็นห้อง
เอาลองสังเกตได้ง่ายอยู่ใต้บันได
ใช่ค่ะ
เห็นเลยแล้วก็อยู่โซนด้านหน้าเวทีนะจ๊ะแม่
หน้าเวทีนะคะ
นั่นแหละสุดยอดขอบคุณค่ะแม่ใครอยากทานของอร่อยของทอดถูกใจแน่นอนแม่บอกส่งตรงจากทุกที่เยาวราชก็มา อันนี้ก็อ่างศิลาโอ้โห สดทุกที่เลยนะแม่นะมาได้เลยจ้า โอ้ยร้อน สดนะแม่เนาะกุ้งสด
จ้าจ้าย่างมาใหม่
อย่าลืมมากันนะคะ ร้านไหนจ้ะแม่
ร้านแม่สมค่ะ
ที่ร้านแม่สมนะจ๊ะบอกเลยว่าสดสดทุกอย่างมาจากทุกที่เยาวราชก็มาอ่างศิลาก็มีแม่เลิศขายดีขายดีนะคะแม่อ่างศิลาเลยจ้ะลูกใหญ่ๆแค่ลูกละ25
ค่ะ
บาทค่ะคุณแม่ราคาดีมากบอกเลยว่าหอมหวานน่ารับประทานมากไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ผลไม้ นี่นะคะ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่กันตรงส่วนของสะพานแล้วจ้ะทุกคนจ๋านี่ เป็นยังไงมุมเยอะจริงค่ะอุ้ยตรงนี้จะเห็นเวทีใกล้ขึ้นด้วยทุกคน เป็นไง เฮ้ยมุมมันดีมุมนี้ได้ทุกคน โอ้โห เหมาะกับเขาทำจริงทุกคน เป็นไงดนตรีสดนี่คือแบบว่าสุดยอดเลยนะ จะบอกว่าส่วนของตลาดท้ายบ้านเนี่ยค่อนข้างกว้างมากนะทุกคนเมื่อกี้เราอยู่กันทางฝั่งนู้นนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ ทุกคนนะบอกเลยว่าของกินเยอะจริงค่ะ นี่ไปเดี๋ยวเราพาทุกคนขึ้นไปดูกันนะคะ นี่จ้ะเดี๋ยวเรากำลังขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน นี่ฝั่งนี้ก็ของกินยังเยอะเหมือนเดิมเลยนะทุกคน ฝั่งนู้นน่าจะเป็นแบบยำลูกชิ้นหอยจ้ออะไรอย่างงี้เนาะฝั่งนี้จะเป็นพวกแบบว่าข้าวเกรียบเห็ดหอมแล้วค่ะ นี่นะคะบรรยากาศเป็นแบบนี้เลยเขาก็จะตกแต่งธีม Christmas นะคะ ทุกคนนะมุมต่างๆก็คือจะมีแบบว่าแบบ Christmas แบบว่าซานต้าเป่าลมอะไรอย่างงี้นะเข้ากับธีมแท้เนาะ นี่นะคะก็คือจะเป็นบรรยากาศต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือจะแบบพาเดินแบบรอบๆงานเลยแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งเนาะก็คือพ่อค้าแม่ค้าขายอย่าแบบน้อยใจนะ เพราะว่าอยากเดินให้ทั่วจริงๆแต่ว่าร้านมันเยอะทุกคนคือกว่าจะเดินครบรอบนี่ก็คือร้านแบบเยอะมาก ไม่แปลกเลยทำไมเขาถึงบอกว่าร้าน100ถึง200ร้านได้เลยนะคะ ทุกคนนะ นี่แล้วเขาก็คือเขารวมแบบร้านดัง ๆ ในแพลตฟอร์มต่างๆ เยอะมากค่ะโซนแบบว่าโซนนี้ที่เป็นร้านดังเขาก็เอามาหมดเนาะ อย่างอันนี้นะทุกคนนะถ้าแบบเพื่อนๆจำได้นะงานแบบสมุทรปราการเอยนะคะ หรือว่างานฉะเชิงเทราอะงานหลวงพ่อโสธรเนี่ยเราก็จะเจอร้านนี้ค่ะที่พูดตรงว่าเป็นตัวเต็งเลยดีกว่า ใช้คำนี้ได้เลยนะก็คือต้มยำปลาทูนะจ๊ะนี่อุ้ยมีแต่งเข้ากับธีม Christmas ด้วยมี snowman ด้วยทุกคนโอ้ยสุดยอดเลย อันนี้คือขายยังไงราคาเท่าไหร่อะจ๊ะพี่จ๊ะ
ตัว10 บาทค่ะ ตรงหน้าร้านตรง
อ๋ออู้แต่อู้เดี๋ยวเห็นตัวตรงนู้นเลยเอาเรื่องตรงนู้นนะอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูกัน ต้มยำปลาทู by Night Shop นะจ๊ะนี่อยู่นี่เลยจ้ะ ตัวละ10 บาท แล้วก็ค่าต้ม 15 บาทนะจ๊ะ นี่บรรยากาศเป็นแบบนี้เลยจะบอกพี่มาวินฟินเฟอร์มาแล้วด้วยไอ้ยเป็นไง โอ้ยปลาตัวใหญ่ๆนะ แล้วเขาก็จะมีใส่หงใส่เห็ดด้วยนะคะ ทุกคนคะอยากแซ่บบอกเขาได้เลยว่าแบบขอแซ่บๆซีดๆนะจ๊ะ อันนี้ร้านไขมันดีจ้ะจะเป็นอะโวคาโดไอศกรีมอะโวคาโดนะคะนี่บอกเลยว่ามุมใกล้ๆมุมไกลคุณเห็นหมดกับคลิปนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็คือจะมีเป็นแม่ค้าคนงามเป็นกุยช่ายนะจ๊ะแล้วก็จะมีแบบร้านของเล่นด้วยอุ้ยเอาใจน้องๆเนาะ จะบอกว่างานนี้น้องๆเยอะมากนะคะ ไปดูกันต่อจ้ะ อันนี้ก็คือจะเป็น ในปาดนะคะหมึกย่างหมึกแดงเลยจ้ะ นี่มาแล้ว80มาละ100นะคะ แล้วก็คอหมึก20จ้ะ ปีกหมึกนะจ๊ะ30 บาท แล้วก็มีกระดูกกรุบด้วยเนาะร้านชื่ออะไรจ๊ะพี่จ๋า
นายปาดหมึกย่างหมวกแดงค่ะ
นี่เริ่มต้นราคาเท่าไหร่จ๊ะ
เริ่มต้น 20 บาทเลยค่ะ
ร้านชื่ออะไรจ๊ะ
A003 ค่ะ อยู่ติดเวทีเลยนะคะ หันหน้าเข้าเวทีอยู่ฝั่งขวามือเลยค่ะ
นี่ขอบคุณค่ะใครอยากมาแซ่บมาได้เลย
เป็นปลาหมึกแห้งไม้ละ10 บาทด้วยนะ
คืออะไรนะคะพี่
ปลาหมึกแห้งค่ะ
มาได้10 บาทใช่อุ้ยราคาดีมากขอบคุณค่ะอุ้ยสุดยอดแซ่บเลยนะทุกคนนะหมึกย่างเยอะจริงอะทุกคนไม่ได้ของกินเยอะ อันนี้นะคะก็คือจะเป็นชานมไข่มุกนะคะ ราคา 25 บาทจ้ะแม่หิวน้ำมาได้กันก่อนนะคะ น้ำอัดลมน้ำเปล่ามีด้วยนะคะ จิบๆกันนิดนึง แหม่ นี่อันนี้ขนมลูกชุบแก้มยุยนะคะทุกคนนะชิ้นละ10 บาทสวัสดีค่ะพี่จ๋าพี่ชื่ออะไรเหรอจ๊ะ
ชื่อยุ้ยค่ะ
อุ้ยตรงกับชื่อร้านเลยร้านชื่ออะไรนะจ๊ะ
ขนมลูกชุบแก้มยุ้ยค่ะ
ราคาเท่าไหร่อะคะพี่คะ
10 บาททุกชิ้นเลยค่ะ
นี่น้องน้ำมีอาลัวด้วยอาลัวเท่าไหร่จ๊ะ
อาลัวกล่องละ20 บาทค่ะ
ล็อกเที่ยวไหร่บอกนิดนึงจ้ะ
A004 ค่ะ
นี่น้องๆมาแล้วเดี๋ยวให้น้องอุดหนุนขอบคุณค่ะอาลัว10 บาทจ้ะพี่ราคาดีอู้อันนี้ก็เป็นอะโวคาโดนะจ๊ะกลับมาที่เดิม อันนี้เป็นไอศครีมอะโวคาโดค่ะแม่ไขมันดีนะบอกเลยเลิศนะสายสุขภาพถูกใจสิ่งนี้ นี่ให้ดูอะโวคาโดเป็นลูกจริงๆนะคะ ทุกคนนะช่ำๆออเดอร์สมูทตี้ด้านนี้นะคะ บอกเลย ราคา 60 บาทเริ่มต้นนะจ๊ะ นี่ตรงนี้ก็คือจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่เป็นไฮไลท์นะจ๊ะ เป็นไง มุมไฮไลท์เยอะค่ะทุกคนถ่ายรูปฟินเลยอันนี้อะไรจ้ะทุกคนค่ะข้าวโพดนะคะคั่วอบเนยค่ะทุกคนถุงละ 25 บาท มีรสอะไรรสหวานรสแคนตาลูปรสเค็มรสช็อกโกแลตรสชีสรสบาร์บีคิวค่ะทุกคนค่ะ ตามนี้เข้าโครงการคนละครึ่งด้วย นี่ อันนี้คืออะไรเอ่ยเห็นเขาบอกว่าหวานเอามัน ชื่ออย่างนี้เลยเหรอพี่ หวานเอามัน ราคาเท่าไหร่ล่ะคะพี่คะ
ชุดเล็ก 30 บาท ชุดใหญ่ 50 บาทค่ะ
อ้าวขออนุญาตถามนิดนึงเห็นมันมีหลายสีมากมันมีอะไรบ้างเหรอคะ
มีมันม่วง มันไข่ส้มค่ะ มันผักกาด แล้วก็มีมันเทศค่ะ เราทำเป็นรสใบเตยนะคะ สีเขียว
มีทั้งหมดกี่สีแล้วจ๊ะ
สีสี ชื่อร้านหวานเอามันไข่เต่าทอดกรอบค่ะ
นี่ล็อกที่เท่าไหร่จ๊ะบอกล็อกนิดนึง
ล็อกD05ค่ะ
ขอบคุณนะคะ นี่บอกเลยขายดีมากลูกค้าถึงกับรอนะบอกเลยทอดสดทอดใหม่นี่ ขายดีมากหมดแล้วทุกคนตอนนี้คือรอแบบขึ้นจากกระทะเลยขอบคุณนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นอีกมุมนึงนะคะสำหรับถ่ายรูปบอกเลยว่าสายเซลฟี่ถูกใจสิ่งนี้นะจ๊ะนี่เป็นไง สวยเลยบอกเลยมีทุกมุมนะคะตรงนั้นก็มุมหนึ่งนี่ก็มุมหนึ่งอู้กี่มุมเนี่ยทุกคนหลายมุมเลยนะแล้วนอกนั้นก็คือจะมีมุมให้นั่งทานด้วยนะคะ บอกเลยว่าโต๊ะเยอะมากบรรยากาศก็คือจะเห็นบรรยากาศของ แหมฟังดนตรีสดเนาะแล้วก็แบบแหมข้างหน้าหาของทานอร่อยๆแล้วมีจิบเก๊กฮวย มีฟองนิดนึง <laughs> ฉ่ำเลย location มันนี้บรรยากาศมันได้โอ้ยทุกคนอันนี้เห็นเขาบอกว่าเป็นยำแหนมข้าวพองและยำปลาสลิดฟูน่าทานมากราคาเท่าไหร่อะจ๊ะพี่จ๋า
ชุดละ60 บาทค่ะยำปลาสลิดฟู80 บาทค่ะ ของเราเนื้อล้วนๆนะคะ ไม่ผสมแป้งเลย
โอ้ยเนื้อนุ่มไม่ผสมแป้งรอล็อกเท่าไหร่เหรอจ๊ะพี่จ๋า
อะไรนะคะ
ล็อกที่โลเท่าไหร่เหรอจ๊ะ
A011 ค่ะ
นี่โอ้โหสุดยอดน่าทานมากราคาเท่าไหร่เหรอจ๊ะพี่จ๋าขายยังไง
80 บาทค่ะ
80 บาท ราคานี้เลยนะจ๊ะฝากช่องด้วยนะคะเที่ยวป่ะจ้าวขาพาไปขออนุญาตฝากนิดนึงช่องยูทูบนะจ๊ะพี่จ๋ามาได้เลยบอกเลยว่าอร่อยแน่นอนเพราะเขามีสัญลักษณ์โอท็อปแล้วก็วิสาหกิจชุมชนค่ะแม่โอ้โหจะบอกว่ามีนักกี่โอ้โหมีของเกษตรสหกรณ์ด้วยอุ้ยการันตีเลยเนี่ยสี่ตาอยู่ในป้ายเลย มาแซ่บกันได้นะจ๊ะขอบคุณค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นของดีเมืองสมุทรปราการอาจจะรสของคนไทยค่ะ คุณน้อยป่าต้มเค็มสวัสดีค่ะ เอ้ยขอเสียงหน่อย
สวัสดีครับ มาแล้วครับคุณน้องปลาต้มเค็มนะครับผมนะฮะ
จะขายยังไงคะราคาเท่าไหร่เอ่ย
ก็จะมีเป็นหลนปูจืดนะครับเอาเริ่มเลยสตาร์ทอันแรกเลยนะครับ เป็นหลนปูจืดเป็นปูแสม นะฮะเป็นปูแสมเป็นปูคลองด่านปูที่ทำส้มตำแต่เราไม่ได้ดอง
จ้ะ
นะครับ ไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่ไข่ นะฮะนี่จะหมดแล้วครับวันนี้ 60 ชุดนะนี่ใช่ครับ
ขายดีมาก ว้า
ส่วนอันนี้ถัดมาครับผม อันนี้พระรอง ปลาทูต้มเค็มหวาน นะฮะปลาทูอย่างเงี้ยจะมี 3 อย่างแต่ว่าเราตัดหัวใช้ปลาทูสดต้มทานได้ทั้งก้าง นะฮะปลอดสารเลยด้านนี้ครับผม นี่ไฮไลท์ครับไฮไลท์ ปลาตะเพียนไร้ก้าง นะฮะทานได้ทั้งตัวหัวยันหางก้างไม่ต้องทิ้งปลอดสารไม่ได้ใส่ดินเป็นสิวผงเปื่อยผงชูรสไม่ใส่
ทานได้ทั้งตัวเลยเหรอจ๊ะ
เป็นโอท็อปหนึ่งเดียวของประเทศไทยที่เป็นสินค้าโอท็อปพูดได้เต็มปากเลย นะครับปลาเรามีใบ cer ปลาเราตรวจเซ็นทรัลแลบนะครับส่งตรวจ
ทานได้นะจ๊ะนี่น่าทานมากเลยนี่ราคาดีดี
food sci นะครับ ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะคะ มาเลยจ้ะลูกค้าเข้าแล้วทุกคนลูกค้าเข้าแล้วขายดีขายดีนะคะพี่เอาไปเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศต่ออันนี้ก็เป็นสายแบบปิ้งปิ้งย่างย่างนะคะลูกชิ้นย่างนะมาได้ไม้ละ10 บาท อะไรนะจ๊ะพี่จ๋า5 แถม 1ค่ะโปรโมชั่นนี้5 แถม 1ไม้ละ10 บาทขอบคุณค่ะโอ้ยย่างกันร้อนๆนะคะ นี่ ฝากร้านด้วยนะคะร้านทันชนกนะคะขอบคุณค่ะ อันนี้กุ้งแช่น้ำปลาปากน้ำอู้สุดยอดราคาดีแน่นอนนะคะแซ่บๆกันเลยใครชอบสายแซ่บมาเลยนะจ๊ะตรงนี้อะไรอ่ะคนเยอะมากเริ่มต้น39 บาททุกคนมีหลายอย่างมีเบอร์เกอร์ด้วยมีไส้กรอกมีบาร์บีคิวไก่15 บาท49ซื้อได้แล้ว อันนี้สายเครื่องดื่ม ตอนนี้เรากำลังจะมาอยู่ด้านหน้าแล้วนะคะ โอ้ยตรงนี้อะทุกคนที่เราถ่ายในคลิปคลิปแนวตั้งเราคลิป short ใช่ไหมคือตรงนี้ ว่าอยู่เฮ้ยทำไมทางเข้ามันไม่เหมือนกันนะ นี่ตรงนี้ต้นไม้มีฟงมีไฟด้วยแม่อลังการมาก ไปเดี๋ยวพาเดินดูจ้ะ โอ้ยจะบอกว่าดอกไม้มีครบเลยนะมีทิวลิปเอยนะคะมีแบบโอ้โหดอกไม้มีทั้งเขียวชมพูเหลืองโอ้โหซากุระเมเปิ้ลทิวลิปมาหมดนะคะ นี่สวยเลย นี่ใครนะคะชอบแบบดอกไม้มาได้เลยน้องๆนี่เหมือนถูกใจนะ <laughs> เจอไฟไม่ได้เลยนะดีใจกันใหญ่นะคะ เป็นงานที่พูดตรงเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะคะแล้วก็เหมาะกับแบบทุกไลฟ์สไตล์เลยดีกว่าเนาะสายเซลฟี่ถูกใจสายกินก็ชอบ หรือว่าสายที่แบบอยากเขาดาวยังไม่รู้ว่าเขาดาวที่ไหนนี่เป็นอีกหนึ่งที่คืออยากแนะนำนะจ๊ะเพราะว่าบรรยากาศดีของกินเยอะ นี่แล้วพูดตรงคือทั้งของกินทั้งบรรยากาศดีดนตรีสดนะคะ แล้วก็มุมถ่ายรูปสวยไม่พอห้องน้ำก็สะอาดด้วยนะจ๊ะมาได้เลยครบทุกสิ่งอยู่ที่นี่ที่เดียวเป็นไงจ๊ะ น้องสขานะคะก็ขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งเป็นกำลังใจให้กับน้องเจ้าขานะคะแล้วก็คลิปนี้เดี๋ยวเราจะจบกันโดยพาชมบรรยากาศรอบๆตรงโซนนี้นะที่เป็นโซนไฟนะคะโอ้โหสวยมากทุกคน อยากให้มาเห็นด้วยตาเปล่าเธอจะบอกตาเนื้อนี่คือมันจะฟินอีกรูปแบบหนึ่งเลยนะคะนี่ก็คือแค่ส่วนหนึ่งนะแม่บอกเลยว่ามีดอกไม้ปลอมดอกไม้จริงครบนะคะใครสายแบบอยากหามุมถ่ายรูปแบบทุ่งดอกไม้เนี่ยฟินเลย ไปแล้วนะ ไม่น่าเชื่อนะทุกคนงานวันแรกเขาก็จัดเต็มแล้วนะทุกคนไฟแสงสีเสียงนี่คือครบจริงๆ เหมือนจะจบแต่ยังไม่จบพอดีจบแล้วพอจบนะไปแล้วบ๊ายบาย
จะขาพาไปเที่ยวเมืองไทย วิไลไปด้วยกัน เที่ยวกับฉันพาชิมชิมช็อปต้องกินของฝากอะไรถูกปากราคาถูกใจอาหารไทย อาหารไทยที่ไม่ยอมใครๆก็บอกว่าถูกใจ ชุดไทยของเรานั้นสวย ไม่ใช่ไม่ใช่รวยไม่ธรรมดา ตั้งแต่ของนั้นก็ต้องเป็นคนตอนไงประมาณส่งเสริมชุมชนแล้วก็อีสานเหนือใต้ตกเที่ยวของยังกดติดตามก็กินดังๆแล้วไปกัน จะขาพาไป ไปเที่ยวเมืองไทยวิไลไปด้วยกัน เที่ยวกับฉันพาชิมชิมช็อปต้องกินของฝากอะไรถูกปากราคาถูกใจอาหารไทย อาหารไทยที่ไม่ยอมใครๆก็บอกว่าถูกใจ ชุดไทยของเรานั้นสวย ไม่ใช่ไม่ใช่รวยไม่ธรรมดา ตั้งแต่ของนั้นก็ต้องเป็นคนตอนไงประมาณส่งเสริมชุมชนแล้วก็อีสานเหนือใต้ตกเที่ยวของยังกดติดตามก็กินดังๆแล้วไปกัน
นี่เป็นไงคะเขาตกแต่งดีมากตรงนี้ก็คือจะเป็นส่วนของรถไฟที่บอกเนาะก็คือบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะรถไฟใหญ่มากเลยที่สิ่งสำคัญก็คือขึ้นมาบนรถไฟได้ด้วยเขาตกแต่งก็คือจะมีไฟมีอะไรเข้ากับธีม Christmas ไม่พอมีน้องหมีด้วยนะแล้วก็หน้าขบวนก็คือจะมีน้องหมีตัวใหญ่เลยจ้ะเดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นนะ
ใจชุดไทยของเรานั้นสวย ไม่ใช่ไม่ใช่รวยไม่ธรรมดา
นี่ตอนนี้มาอยู่มุมบนเรียบร้อยเป็นไงสุดยอดสวยเลยใช่ไหมจ๊ะ
ติดตามก็กินดังๆแล้วไปกัน จะขาพาไป ไปเที่ยวเมืองไทยวิไลไปด้วยกัน เที่ยวกับฉันพาชิมชิมช็อปต้องกินของฝากอะไรถูกปากราคาถูกใจอาหารไทย อาหารไทยที่ไม่ยอมใครๆก็บอกว่าถูกใจ ชุดไทยของเรานั้นสวย ไม่ใช่ไม่ใช่รวยไม่ธรรมดา ตั้งแต่ของนั้นก็ต้องเป็นคนตอนไงประมาณส่งเสริมชุมชนแล้วก็อีสานเหนือใต้ตกเที่ยวของยังกดติดตามก็กินดังๆแล้วไปกัน จะขาพาไป ไปเที่ยวเมืองไทยวิไลไปด้วยกัน เที่ยวกับฉันพาชิมชิมช็อปต้องกินของฝากอะไรถูกปากราคาถูกใจอาหารไทย อาหารไทยที่ไม่ยอมใครๆก็บอกว่าถูกใจ ชุดไทยของเรานั้นสวย ไม่ใช่ไม่ใช่รวยไม่ธรรมดา ตั้งแต่ ของนั้นก็ต้องเป็นคนตอนไงประมาณส่งเสริมชุมชนแล้วก็อีสานเหนือใต้ตกเที่ยวครบยังกดติดตามก็กินดังๆแล้วไปกันเที่ยวว่า จะขาพาไป ไปเที่ยวเมืองไทย วิ่งไล่ไปด้วยกัน เที่ยวกับฉันพาฉันชิมช็อปต้องกินของฝากอะไรถูกปากราคาถูกใจอาหารไทย อาหารไทยไม่ยอมใครๆก็บอกว่าถูกใจ ชุดไทยของเรานั้นสวย ไม่ใช่ว่าที่รวยไม่ธรรมดา แต่สักของนั้นก็ต้องเป็นคน